ให้อยู่ละล่าเนาะนี่เนาะ
เออเพิ่นให้อยู่แล้วล่ะแต่เพิ่นก็ให้ย้ายแล้ว
อยู่นี่จักปีละ
ได้12
12 ปีอยู่กับที่ของเพิ่นแม่นบ่
เอออยู่ที่เพิ่นให้ว่าเพิ่นให้ย้ายมันสิเป็นอันนี้หนทางเด้
เออ
หนทางกับแม่นเลยสิฮะ
เพิ่นให้ย้ายแล้ว เพิ่นสิให้ย้ายโอ้ยพ่อแม่พี่น้องครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะก็มาพบมาพ้อกับบ่จิตคือเก่าเด้อเนาะพ่อพี่น้อง กามื้อนี้เนาะทางบ่จิตเองนะพาทุกคนมาหาทางครอบครัวของอนาเท่าดอนเพิ่นพี่น้องไปหาน้องดอนเนาะ ว่าได้กามื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องกาอยู่ในบรรยากาศ แดดเอาๆแน่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยพอดีว่ามื้อนี้นะมีทาง ผู้ใหญ่ทางบ่แสนเพิ่นเนาะเพิ่นได้ ฝากเงินมาให้ทางบ่แสนเพิ่นเป็นสะพานบุญให้เนาะพ่อพี่น้อง <laughs> เอาเดี๋ยวทางบ่จิตเองเนาะจะได้เข้าไป ทาง ทักทายสบายดีครับอนาครอบครัวของน้องเพิ่นก่อนเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจักเล็กจักหน่อยพี่น้องเอ้ยได้เข้ามาได้ก็ได้เนาะ ไป ตัว เป็นจังไดบัดนี้ฮะ เฮ้ยเอาแม่สบายดีสบายดี
จ้าสบายดี
ใช่น้องดอนดิ
ฮะได้เล่นยอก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 
น้องดอน เอาน้องจะมีจะมั่มบ่นะเอาสบายดีน้องดอน สบายดีเนาะโอ
ว่าดีๆเฮ็ดดีๆนะกว่า
้ โอ
อันยาเอ้ย
้
เข้าไปเอายัง
โดยโดย
หาเบิ่งนะเบิ่งเลยนะบ่าว
เบิ่งดูมีหยังแน่มานี่ฮะบ่แสนเพิ่นชื่อหยังแน่มาฝากมาต้อนมานี่
เป็นมี
มีแก๊สหนึง แล้วก็มายังอีกแม่สองเกต แล้วก็มายังอีก
ยังอีกก็บอกนะบ่าวนะแม่ใคร
โอ้ไข่พร้อม
โดย
โอ้เบิดแล้วบ่เบิดเท่านั้นบ่
แล้วก็มีปลาแดกแล้วก็มีแป้งนัวมีเก้ลือ
โอ โดยโดยโดย
โดย
เอาเฮ็ดหยังแน่แม่ให้เสมอนี่
โอ้ยแม่กับไปหาแยมบะแดงมันนี่ก็บ่ได้ซ้ำบ่ได้กินซ้ำ
บ่
มันบ่ได้เห็นไหมซะได้น้อยห้นึงก็บ่ได้มากวดใส่ไข่ให้ลูกกิน
<laughs> โอ นั่นแหละ
นะ เห็นได้ซะ
มานำกัน
เอาแซนก็มีข้าวสอบหนึงมาให้มอบให้ แล้วก็มีอันกับน้ำเป๊ปซี่แล้วก็น้ำส้ม
น้ำเป๊ปซี่น้ำส้มเนาะ
โดย
มาให้ทางน้องดอนเพิ่นเนาะ
โดย
ป้าตัว
เอาขึ้นมานั่งทึ่งดู
ใช่น้องดอน ออกมาดีกว่านั่นเหรอ อึบเบิ่งดู โอ้ เบิ่งเนาะพ่อพี่น้องอันนี้ก็ มีโอกาสเนาะได้เข้ามา เอานั่งดูนั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งให้นะบ่าวก่อน บ่แล้วก็ยา
เป็นจังได
เออเราดื้อแน่นี่อย่ามาเข้ามาหาเรามือหน้าให้เราหิวแล้ว
<laughs> โอ้นั่งงามๆนะกูว่าผู้ใหญ่เพิ่นมาเด้นี่
เด็กพ่อใหญ่มานะอันนี้ได้เดินไปส่องน้ำบ่าว
บ่ อยากเอากินนี่บ่กิน
เอาไปกินเลยได้กินนี่ก็สองห่อเลยที่กินยังก็ได้
อยากอีกบ่
บ่นะเอาไปให้หมูให้ได้หมูก็สุบลุกอยู่นะ ขนมก็หมดอันแพ็คหนึ่งเลย
<laughs> โอ้ปันหมูกินอยู่ละบ้าซั่น
เออ
เอ
บ่เขาบ่ให้เพิ่นได้
อ เออ
ไปนั่งเผาเขาก็บ่ให้พ่อก้อนได้
<laughs>
น้ำเป๊ปซี่ก็หมดขวดหนึ่งเลย
เออ เอาเนาะเอาจังไดก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องเล็กน้อยจังไดก็กราบขอโทษขออภัยนำได้หลายเนาะแซ่บบ่น้ำมันนี่ฮะ
เออ เออนี่ โดย
แซ่บอยู่บ่ เออ
โดยเนี่ยกว่า บ่ได้เป็นอันนี้ ก็พวกในมาเนี่ยบ่ได้เป็นอันนี้ ติดโทรศัพท์เลย
เออเอาเบิ่งดูเบิ่งดู นี่แหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ามื้อนี้ก็คือว่าได้เป็นจังได๋ใช่แม่เรื่องข้าวเรื่องน้ำ
โดย เออกะ
คือว่าเห็นทางอันน่ะทีมงานมาซอย
โดยแต่บิดกะอย่าเฮ็ดของนะบ่าวอย่ายังว่า
เออ อย่าพาใส่บ่เป็นหยังเนาะบ่เป็นหยัง
แล้วก็แต่บิดกะเป็นน้องพามีมาถ่าย
มันพอมีเนาะ
แม่จะเอาชาไปกิน
โดย เป็นน้องพามีมาถ่ายที่แรกกะเพิ่นก็มามอบข้าวให้แม่สอบนึง
โอ
กับของกินชิ้นแห้ง
้ โอ้
ป้า2 กิโลมะเกียง2โลม้ี3แก๊สแล้วก็ไข่3แจ๊ะว่าความจริงได้นี่ฮะบ่ได้ตัว
โอ โด ย
แล้วก็มาเมื่อวานนี้เนาะเพิ่นมามอบให้แหละ
วานนี้ก็มาอีกเมื่อวานนี้
โดยเพิ่นมามอบให้เขาอีกกระสอบหนึง
ทางไหนเมื่อวานนี้
จากเพิ่นว่าอาใหญ่ใจดีทั้งสิงคโปร์เพิ่นว่า
โอ้
กับผู้ขากับเพิ่นมามอบให้เมื่อวานนี้ตอนเที่ยงวานนี้
อืม
แล้วก็กับอัน นั้นแล้วกับมื้อนี้นั่น เมื่อวานนี่อันลุงเฮิมมาตอนแรงวานนี่4 โมงนะ
เมื่อวานนี่เด้
โดย
เออ
ลุงเฮิมมาเนี่ยเอานมมาให้น้องไส้น่ะ2 แพ็ค แต่ว่าผู้ขานั้นไม่อยู่เขาในบ้าน นะไปนะไปแบบว่าไปหา ผักหาหยามาออมเสหอยให้ได้ลูกงมหอ้ยได้
โอ งมหอย
โดยในน้องในแล้ว
เดี๋ยวนี้งมหอยเดี๋ยวนี้เนาะ
พี่อยู่บัดพี่กันนะ
อืม
หอยนะกับพี่อยู่บัดบ่พี่กับบ่พี่นะบัดนี้ก็ตะเวนขึ้นตะเวนแจ้งมันกับบ่พี่
อืม
ลูกขาก็สู่ซนปานนี้แล้วก็ว่าดินดอนตอนหญ้าของนี่ทีนี่ของเพิ่น แต่ว่าเพิ่นเว้าหั้นนะเพิ่นเว้าผ่านนั่นบอกอันพวกนี่แหละบอกเฮานี่แหละว่าเฮาก็มาอยู่ นี่ก็หลายปีแล้วพ่อก็จนเสียอยู่นี่หั้นนะ
โอ้
พ่อก็เสียอยู่นี่กกเข้ากะ ไปว่าเบิ่งแยงตอนพ่อเสียชีวิตน่ะก็เป็นอันคลิปเชาจันสมรลักซีเพิ่นเฮ็ด้
โอ
ศพเฮ็ดเมมให้เฮ็ดทุกสิ่งอย่าง พาเฮ็ดบุญทำทานกับแม่นเพิ่นหั้นนะพวกข้าก็บ่อยากลืมถ่วมบุญคุณของเพิ่น
อืม
แล้วเพิ่นพาเฮ็ดพากระทำแล้วก็พ่อเสียชีวิตอยู่นี้แล้วก็มาต่อมาเพิ่นก็เข้ามาซอยอยู่แล้วก็เป็นลังกะซีนี่เด้เฮือนนี่ เป็นพานี่ก็เพิ่นเฮ็ดให้ให้เป็นครั้งที่3ว่าซั่นซะ
โอ้
แล้วก็เพิ่นเบิ่งแล้วมีเพิ่นก็คือช่วงนี้เพิ่นก็บ่ได้เบิ่งดอกเพิ่นก็ ซอยแต่คลิปเก่าคือเพิ่นเว้าหั่นแหล้วก็บ่ประมาทเพิ่น คือว่าแล้ว
โอ้เอาบัดนี้ก็มีทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
ช่วยๆมาทางแบบนี้เนาะพี่น้องก็มีแต่ว่า ยามนี้ก็มีแต่หาแบบไปแบบนี้ที่แต่ว่าหาเงินหลักๆเดี๋ยวนี้เนี่ยแม่นจังไดก็
ทั้งรักกับผู้ขาคือผู้ขานี่หาเฮ็ดหยังก็บ่ได้ ยามหน่อไม้ผู้ขาก็ไปขายหน่อไม้ยามขายมะแดงขายไข่มะแดง
อืม
ลังเสือยามพ้นปลูกหน่อไม้ขายผู้ขานะขั้นแม่นผู้ขามีดินตัวเองนะผู้ขาเฮ็ดได้เบิด
คือเดี๋ยวนี้ได้สหาหยังได้ซะแม่
ก็แย่กับมะแดง
แบบว่า
บ่มีแนวหาคาสิไปกะ
โอ้
น้องไส้ตัวเคลื่อนสองข้างแล้วอยู่นำแม่ใหญ่นำแม่นะ 86 ปีนะ
เอ่อ
ลูกสาวแล้วก็ฮักอาม่าผู้ตั้งท้องฮักอาม่านั่นแหละผู้ขาวอะ
ตะกี้เพิ่นอยู่ไสตะกี้นั่น
ตะกี้อยู่ในเมือง
โอ
เลิกแล้วก็ผัวบ่เข้าใจเมียเมียบ่เข้าใจผัว
้ ก็ได้เลิกกัน
แล้วก็เลยเลิกกันแล้วก็มีท้องฮะเด้
มีท้องใหญ่แล้วเนาะ
6 เดือนไปเด้
6 เดือนเนาะมานอนอยู่นี่บ่
บ้านบ่มันเพิ่นนอนเฮือนหลังนั้นเด้เฮือนหลังนั้นเฮือน
เพิ่นหลังนี้บ่
โดยบ่เฮือนพอเสียแสนแล้ว
อื ม
และเฮือนนางนี่ก็นอนกับผู้เอื้อยใหญ่ผู้เหตุการณ์อยู่อันนี้หงเฮืองนี่เด้
โอ้
แต่ว่าเงินดำคำเดือนก็บ่จุบหั้นนะบ่จุบค่าข้าววันซันซายังที่นี่เขาอยู่400,000ที่นี่นะ
อืม โอ้เป็นหนี้ซื้อข้าวแม่นบ่
โดย ซื้อข้าวได้สอบหนึ่ง800,000ให้เลย 400,000ยังสี่
อืม
เจ้าสิวาชิโร่เท่าไรล่ะซื้อในบ้านนี่เด้
โอ้ แพงเนาะมันแพงเนาะ
อยู่ตลาดก็ยัง14 15นะ
โอ้
อยู่ตลาดนี่เขาก็มาขายกินกำไรเฮาติดหนี้เป็นเดือนผู้เป็นสิหมดเดือนนี่จ้ะ ก็เฮาบ่ติดนั่นน่ะก็บ่ได้กิน
หาเงินเดือนชนเดือนเนาะนี่เนาะ
โดยเดือนละล้านกีบ
อืม นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า
แล้วก็มาบัดนี้แล้วก็เข้า สมมุติเฮาได้เขาเนาะบัดนี้ สมมุติว่านะเฮาได้ข้าวก็ยังปลาแดกเด้จ้ะเป็นนัวเด้จ้ะ
โอ
เขาเจ้าบ่ติดก็คือแม่เนี่ยก็บ่ได้หาหยังนมน้องแต่ละมื้อก็พอได้จุได้จอด
้ แต่ว่ายังใครที่ว่าที่ดินนี่เพิ่นบ่ให้เช่าเนาะยังแบบว่า แบบเพิ่นให้อยู่ล้าๆเนาะนี่เนาะ
เพิ่นให้อยู่แล้วล่ะแต่เพิ่นก็ให้ย้ายแล้ว
อยู่นี่จักปีละ
เดือน12
12 ปีอยู่กับที่ของเพิ่นแม่นบ่
อยู่ที่เพิ่นให้ว่าเพิ่นให้ย้ายมันสิเป็นอันนี้หนทางเด้
เออ
หนทางกับแม่เลยสิฮะ
เพิ่นให้ย้ายแล้ว เพิ่นสิให้ย้าย
โดย
เพิ่นให้ย้ายไปจักครอบครัวได้ซะอยู่นี่จักครอบครัวแล้ว
อยู่เทิงจะบ่ว่าได้เขาอยู่ใช่เขาบ่ว่าแล้วเขาบ่อุ้มแล้วเขามีขี้ดินเนี่ยเขาให้ย้ายมื้อแล้วเขาก็ไปแล้ว
อืม
เฮาไปสิเป้าดินไม่ใช่
อ้าว
อะไรบ่ลุงเฮิมมาเมื่อวานนี่ลุงเฮิมว่าโอ้ยอุกใจดิสิไปอยู่ใส่ทามมา
คืออันน่ะผู้เพิ่นอยู่ข้างเทิงน่ะเพิ่นมีดินเนาะ
โดย
อืม
คือว่าอันคือว่าเคยอันนอกเคยมาถ่ายเลยใช่ไหม
ดินพุ่นเนาะอืม
แม่นเลยช่วงบาลีอันบาอัน บะยังก็ซื้อให้นะ
โอ้โดยแต่ว่ามีทางแม่เองนี่ยังบ่ทันมีเนาะบัดนี้เนาะ
บ่
อืม
ทันได้จักเทื่อ
เพิ่นสิบอกง่ายไปประมาณจักมื้อใดซั่นแหม
โอ้ก็ว่าเพิ่นว่าเดือน12คือก็ว่านั่นน่ะก็บ่มีเนี่ยก็ซ้ำว่า หมดผ้าหมดพลผู้แรกเดือน12ก็ยังว่าเพิ่นตกเพิ่นลิ้นอยู่
อืม
ก็สิขอเพิ่นนั่นแหละซ้ำว่าปลุกเฮือนปลุกซานได้ก็จักพระจิมาไงเฮือนก็ได้
มั่งสิไปอยู่ไผบัดนี้ติ
เอาเด้อว่าซะผู้ขาอย่าให้ผู้ขาบา อยู่ตะคออยู่ตามทางนั่นแหละ ไปอยู่ใช่สิบ่มีบ่อนใช่ได้ซะ ข้าพ่อแม่กับบ่มีหยังพ่อแม่ก็ดิโดดิเดียวดิน่ะ
เดี๋ยวนี้คือมีแต่เฮือนนี่กับอันน่ะนี่เนาะบ่มีหยังเนาะทรัพย์สินนี่เนาะ
บ่มีหยังมีแต่เฮือนนี่
โอ้
ถ้าขี้ดินกับขี้ดินเพิ่น
มี
คือว่าซั่นแหละพัวผู้ขาอันนี้เห็นบ่ไม้ก็กระติกกระตอกอันนี้เก็บมาต่อกันนะนี่มันแปะนี่กระแตกกระตัดแล้วต่อกันกันตัวนะฮะก็มากใส่เฮือนหลังนั้นมาใส่เฮือนหลังนี้
โอ้ โอ้ อืม
มากตัวมันหักฮะ เขาว่าได้ซะ
บัดลูกเต้าบัดเด็กๆเด็กน้อยเนาะใหญ่ขึ้นมาพี่น้องเอ้ยพุ่น
คือบ่เห็นอาการนี่ก็บ่ได้เฮ็ดได้ซะ
โอ้
เฮ็ดได้ซะ
โห
อันนี้ก็น้องดอนให้กระแตกในหมู่เราลายมื้อนี้แล้วเราบ่ไปเลยเนี่ยนี่
น้องๆเพิ่น บ่จักหยังเลย
บ่จักนั่งเลยมื้อนี้เฉพาะมื้อนี้นะ
เด็กน้อยเลยพี่น้องก็บ่เป็นหยังเนาะหากับขอโทษขออภัยนำหลายๆ
บ่ สมมุติบ่าวอันนั้นมาหันอ้ายมาหัน อยู่ป่าไปรอเว้ยแล้วนางว่าเป็นหนุ่มเป็นคุณคือยังกับครอบครอบเด็กน้อยนี่บ่มา
เออ คือว่า
แต่มาคันเด็กน้อยมาเป็นคนอื่นโลด
เนาะคำสิปุ๊บไปอยู่บ้านเกิดกับบ้านไกลบ่มันเป็น
บ้านเกิดก็บ่มีขี้ดินอาม่าแต่ใช้ขี้ดินกับขี้ดินลูกหลานแต่เมื่อดำข้าวนะคะยังเว้า
มันเป็นดินชนบทบ่มันเป็นแบบใดนี่นะ
กระดินเขาเจ้าเองหั่นแหละดินแบบว่าเขาเจ้าซื้อข้าวตะกี้เห็นไหมเฮาเสีย
บ้านหยังก็แม่บ้านหยังก็เดิมเลย
พูนทางนงเห็นจะละมองไปแล้ว
โอ้เจนมองพุ
โดยทั้งคนนะ
โอ้ทางเจนมองพุ่นก็บ่ถือว่าเป็นชนบทปานใดเด้นี่เนาะ
ก็ชนบทแต่ว่าเฮาผัดบ่มีดิบัดนี้
<laughs> ขี้ดินแพงเด้แท้น่ะเนาะ
โดยแม่นเลย
โอ้
คือเฮานี่ผัดบ่มีดินมีดอนอยู่ไปสิพ่อแม่พาทุกข์แล้วใช่ว่าทุกข์มาแต่เมื่อเกิดผู้ขานะจะว่าจังแจ้งซะ
อยู่นี่12 ปีเนาะพ่อพี่น้องเมื่อฮอดพุ่นมันก็บ่ซ้ำฮอดมันก็บ่ซ้ำว่าบ้านเจ้าของแล้วเนาะ
ผู้ขามาอยู่เมืองสวรรค์นี่เหยียบ50
เรื่องอยู่ทางนี้แหละ
ปีเลย
เออ
เอาขึ้นบ่ ลูกค่อยผู้นั้นอันผู้นั้นก็ค่อยมาอยู่แต่อายุค่อย12 ปี
โอ
เดี๋ยว้นี้ก็49 50เลย
เออเออเออ
บ่ว่า50บ่สละ
โอ้ยเนาะ
ว่างัวบ่นฮะ
อ๋อ งัวบ่งัวเข้าสวนบ่
บักจะมีจะมาไปไล่งัวกูนี่ให้ไว้เดี๋ยวมันจะกินบักเพชรนะ
เรางัวให้เพิ่นได้ไป
แล้วก็มาบัดนี้แล้วก็คือว่าแล้วบ่มีหยังตักลังเป็นลังเป็นแรงแล้วก็คือว่าสิแหล้วอยู่ไปผัวเฮาก็บ่มีนะ
โอ้ โอ้
คันสิว่าบืนไปต่อไปมื้อหน้าเฮาก็บืนบ่ได้นะเฮาเสียมาแต่ไส
เพิ่นสิให้ย้ายเนาะให้ย้ายไปก็ประมาณเดือน11เดือน12
โดยแม่นเลย อยู่เฮาก็สิขอเพิ่นนั่นแหละว่าพื้นว่าเฮาอันยามผ้ายามพ้นเฮาก็มั่งเฮือนเทซานเฮาก็สิมั่งบ่ได้นะ
แต่ว่า <laughs> อืม ผู้เพิ่นย้ายนะคือเพิ่นย้ายไปอยู่บ่อนที่ของเพิ่นแล้วก็มาเพิ่นบ่ให้อยู่แท้ๆก็ได้เนาะ
อันนี้เฮือนเทิงน่ะผู้เขามั่งอันนี้ดินเขาซื้ออยู่เทิงอ่ะ
โอ
เขาซื้อเป็นจัง200,000
้
กว่าบาทผู้เขามีเงินนะฮะ เขา
อืมเนาะ
เขาไปปลูกเฮือนใส่แล้วเขานะ
โอ้โอ้โอ้
เฮาเลยสิเอาเพียงปลูกเขาบ่มี เขาบ่มีหอดขี้ดินเท่าพอมือนี่ก็บ่มีเฮ็ดจะเป็นได้ มาหาอยู่คือว่า <laughs> เอื้อยว่าแล้วอยู่ถนนนั่นแหละ
เข้มต่อเข้มทางไปซั่นแน่เนาะ
เออครับไม่ใช่แล้วมันบ่มีเฮ็ดได้จ้ะ
สิได้พี่น้องเอ้ยคือทางนาคนเฮานี่เนาะบ่คือกันพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
บางคนเนาะมี
อืม
ที่อยู่ที่เช่า
บางคนน่ะก็มีรถเรือผ้าแต่ว่าเขานะจักว่าในรายแนงว่าผู้มีก็มีอะไรดินกัน
มีให้ ผู้มีก็มีแม่นบ่
โดยแม่น <laughs> คือบุกาเนี่ยบ่มีอะไร
คิดใช้เบิ่งแล้วเนาะให้ใหญ่ล้นให้น้อยบ่เต็มเพิ่นว่าเนาะเอ
เออโดยแม่นแหละ
้ยแม่นความเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
เออแม่นนั่นแหละคือกันมีภาระหลายคือน้องก็ยังกินจุกินนมอยู่บางครั้งก็
โอ้โดย
แล้วก็คือเฮาแล้วก็อยู่น้ำบ้านน้ำเมืองก็แบบว่าเวียกบ้านการเมืองก็ คือลูกหามีแต่ลูกผู้เดียวดังเงินนำล้านนะญาติชื่อเขาเนี่ย
โอ้
เสียเวียกบ้านการเมืองเนี่ยคือแม่ก็พอได้จุจะนมให้น้อง เออ
โดย
ก็พอได้เพียง
เอาเนาะ
เออ
มีแต่ว่าสู้ๆเด้อแม่เด้อเนาะวันนี้ก็คือสิได้ขอตัวเมื่อแล้วเพราะว่าโทรศัพท์ฮ้อนนะพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
เอาจังไดก็เป็นกำลังจิตกำลังใจให้แล้วก็ขอบคุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่เพิ่น
โดย โดย
ที่ว่าได้ สุดช่วยทั้งครอบครัวของแม่เนาะแม่เนาะเอาอยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อ
โดยโดยโดย โดยอะขอบคุณก็เลย
เอาสบายดีสบายดีเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> เอาก็คือสิ
โดยเนาะประมาณ
พ่อพี่น้องก็คือสิประมาณนี้เด้อเนาะผมกินนี่นะโทรศัพท์มันฮ้อนพี่น้องเอ้ยโทรศัพท์ของบ่แสนเพิ่นเนาะ มันตัดพี่น้องจังใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายหลายเนาะ มีแต่ว่าทางบ่จิตเองเนาะพ่อพี่น้องก็สิได้ถ่ายบรรยากาศให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเล็กๆน้อยๆเนาะสามชาได้โทรศัพท์ใหม่เด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอาจังใดก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้ทาง บ่จิตนี่เด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> ตอนนี้ก็ถ่ายคลิปก็บ่เป็นอันจักจังใดจังหนึงพี่น้องเอ้ยเพราะว่า สิเน้นคลิปลง หลายๆแต่ว่าโทรศัพท์ก็ มันทำบ่ได้เนาะแต่ขนาด10ปลายนาทีนี่คือยังอยากยากแน่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เอาจังใดก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องก็กราบขอบคุณขอบคุณเนาะผู้ใหญ่เพิ่นที่ว่าชดช่วยเนาะทางครอบครัวของ แม่เพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยและก็กราบขอบคุณขอบคุณเด้อเนาะจังใดจังใดก็ขอให้ อยู่ดีมีแฮงเนาะความเจ็บจะ